นี่คือช่อง หลายนี่เราครับคนครับ ไปอยู่ครับทั้งนั้น ทั้งนั้นตำนานแห่งบ้านตำบลนี้แห่งบ้านกกอกครับ ทุกคนครับ ทุกคนครับ เป็นอะไรครับ สองครับแผ่นที่สามครับทุกคนครับ ช่างดำตำนาน แห่งบ้านกกอกครับนี่ครับ อันบนครับ อันนี้ครับคนครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่งามครับคน ที่นี่ครับ ขอบคุณครับ ใคร จัดตัวจริงครับนะครับนะครับตั้งอัดอยู่ครับคน ได้ครับ ครับใส่กองครับทำครับทำครับ นี่ครับ
พี่นัท พี่นัท มาเลยมาเลยไม่ต้องอย่าเพิ่งปล่อยให้ผู้จัดการน่ะ จัดการให้มันจบก่อน
ไอ้แบงมันกับเพื่อนเนาะ ในตัน มันในตัน
อันสอง
ไอ้แบงมันก็มีเออเดียว
อ่านเฮียล่ะ
เออนอนอยู่ปีหั่นน่ะ
เออ
เบิดบ่พี่
เบิดเดี๋ยวเราทื่นแล้ว ปูปึ๊ดมืดแล้ว ยังไม่
ยาแนว
อย่าเนี่ย เอาเลยมันคือว่าไม่ต้องร้อยก็ได้มันเพียงแค่ว่ามันเบิก
โอ้ยมันก็ได้การเนี่ยนี่
โอเคมัน พี่นัท ไป เอาล้อ ไอ้เหี่ยวไปใส่เอาก็ได้ปูนน่ะเอามา3 ลูก เอามาจบซะ
เรามาส่งอยู่ดอก
เอาของไอ้หินนี่ใกล้ๆนี่ เรามาส่งอยู่บ่
โอ้ยเราอยู่พอแบมเรามาส่งเลยอ่ะ
โอ้พลอยแบมบ่
มันมีเหตุผล
เออไปสั่นไปจัดการทุกครั้ง
ขอจบคลิป
เดี๋ยวให้หำไป
แล้ว
ให้เอาของพ่อไอ้แบมก็ได้
สวัสดีครับ ครับ
พ่อไอ้แบมก็ได้
ครับ